ชีวิตที่ยืมมา 3
เบิกบานเราลูกเรือทุกเชื้อชาติชนเราทุกคนพร้อมบริการ
ปากแกก็พูดว่า ไม่ได้เป็นห่วงอะไรไอ้ทนเท่าไรนัก แต่ยังไงยังไงใจของพี่ดมเนี่ย แกก็ไม่เคยทอดทิ้งรุ่นน้องที่เดือดร้อนลำบากสักที ยกเว้นรุ่นน้องผู้หญิงเท่านั้นที่บางครั้งแกจำต้องทำเป็นคนใจไม้สารกรรมไปบ้าง ตอนที่ผมเริ่มสนิทกับแกใหม่ๆนั้นนะพี่ดมก็เริ่มมีเรื่องอย่างนี้ ให้ผมได้เห็นเป็นแปลกใจอยู่หลายครั้ง ครั้งแรกนั้นเราบินร่วมไฟลท์ไปทางยุโรปด้วยกัน แล้วก็มีแอร์รุ่นน้องบินมาด้วย 2-3 คน เหตุการณ์ทุกอย่างเป็นปกติทั้งการงานและการพักผ่อน ผู้โดยสารปานกลาง อากาศก็ดี และความสัมพันธ์ของลูกเรือก็อบอุ่น ไม่มีปัญหา ถึงวันกลับ เรามาพร้อมกันที่สนามบินและเตรียมขึ้นเครื่อง purser brief งานให้ทุกคนแล้วก็แยกย้ายกันไปตามหน้าที่ แอร์ทุกคนก็หิ้วกระเป๋าและลากรถเข็นซึ่งบรรทุกกระเป๋าใบใหญ่ไปโหลดเข้าเครื่องของเรา ผมกับพี่ดมค่อนข้างสบาย เพราะไม่ได้ซื้ออะไรกันมากมายนัก กระเป๋าก็เลยเบาและไม่ต้องรีบร้อนอะไรให้เหนื่อยนัก แต่เราก็ยังสังเกตเห็นว่ามีแอร์รุ่นน้องคนหนึ่ง ไม่ได้มีรถเข็นติดตัวมาด้วย รถเข็นในที่นี้หมายถึง ล้อลากคันเล็กๆแบบพับเก็บได้ พวกเรานิยมซื้อติดตัวกันไว้ใช้บรรทุกและเข็นกระเป๋าใหญ่ที่หนักโดยเฉพาะ เพราะในสนามบินต่างๆทั่วโลกเวลานี้ตัวอาคารเขาต่างก็สร้างกันกว้างใหญ่ทันสมัยและระยะทางเดินติดต่อภายในตัวสนามบินนั้นบางแห่งก็ยาวเป็นกิโลเลยล่ะครับ ผู้ชายคนไหนคิดว่าตัวเองแข็งแรงและเห็นว่าการใช้รถเข็นลากกระเป๋าเดินทางนั้น เป็นเรื่องของกระเทยหรือผู้หญิงลงมาเดินทางทุกอาทิตย์ และยกกระเป๋าเดินเป็นกิโลแบบพวกผมหน่อยเถอะรับรองว่าก่อนจะกลายเป็นนักกล้ามท่านก็ต้องหน้ามืดแทบเป็นลมตายไปซะก่อนแน่นอนเลย ส่วนพวกผมนั้นจำเป็นต้องเก็บกำลังไว้ทำงานบนเครื่องอีกหลายชั่วโมงครับ กลับมาที่แอร์รุ่นน้องอีกครั้งหนึ่งครับ พอเพื่อนๆเริ่มเดินออกไปเธอก็เริ่มลากกระเป๋าตาม เพราะแม้จะไม่มีรถเข็นแต่กระเป๋าของเธอก็ยังมีล้อเลื่อนเล็กๆติดอยู่2ล้อพี่ดมเดินตามห่างๆและผมก็เดินรั้งท้ายอย่างไม่รีบร้อน ท่าทางของเธอดูจะเกร็งกำลังแขนในการลากมากทีเดียวและกระเป๋าคงจะหนักน่าดูด้วย ลากตัวเองเป๋ๆไปได้แค่10 เมตร กระเป๋าของเธอก็ล้มเพละแปะลงกับพื้นเพราะล้อเล็กกระจิ๋วหลิวนั่นหลุดหักออกซะดื้อๆข้างหนึ่ง ผมเห็นแล้วก็หยุดเดินทันที ในใจนึกขำปนสงสารแต่ก็เชื่อว่าพี่ดมที่เดินอยู่ข้างหน้าใกล้ติดข้างหลังเธอนั้นจะต้องหยุดช่วยก่อน แต่ภาพที่เห็น มันแปลกประหลาดมากครับ น้องแอร์คนนั้น ก้มตัวลงพยายามดึงกระเป๋าให้เอียงกลับขึ้นมาตั้ง ส่วนพี่ดมนั้นพอเดินไปถึงตัวเธอแทนที่จะหยุดช่วย กลับหมุนตัวและเลี้ยวรถลากเดินกลับมาหาผมดื้อๆเลย ผมเริ่มงงนิดๆแฮะ แต่ก็ยังไม่ยอมทำอะไร พี่ดมเดินมาหยุดอยู่ข้างๆผมและทำหน้าพยักพเยิด เหมือนจะให้ผมเดินไปช่วยน้อง ผมยิ้มแบบไม่ยอมตกหลุมพรางกลั้นใจทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แค่ครึ่งนาทีเท่านั้นแหละ พี่ดมก็เอาศอกมากระทุ้งสีข้างผมเฮ้ยแรง ไปช่วยน้องเขาหน่อยสิเร็ว ผมยิ้มกว้างขึ้น และทำเป็นไม่ได้ยินที่แกพูด โธ่พี่แรง สงสารน้องเขา ผมทนต่อไปไม่ไหวก็เลยหันมาตอบแก พี่ดมเดินกลับมาทำไมเนี่ย ทำไมไม่ช่วยน้องเขาเลยอะฮะ ท่าทางของแกเริ่มลุกลี้ลุกลน เออนะ รีบไปช่วยเขาก่อนเถอะอายฝรั่งมัน เอาอายฝรั่งก็ไปช่วยเองสิ ช่วยไม่ได้คุณต้องไปช่วยเอ๊ะทำไมอ่ะเนี่ย เดี๋ยวเขาตอบได้ไหม ไปช่วยเขาก่อนเร็วเถอะ ได้นี่ แต่พี่ดมต้องยกกระเป๋าของผมไปจนถึงเคาน์เตอร์เช็คอินนะได้เร็วเข้า ทั้งที่ยังสงสัยและยังอยากแกล้งแกต่อแต่ผมก็เกิดสงสารน้องคนนั้นจริงๆ เพราะถ้าทางเธอเนี่ย จะยกกระเป๋าตัวเองไม่ไหวแน่ๆเลย เพื่อนๆแอร์ก็เดินลิ้วลิ้วไปลิบลับกันหมดแล้ว ผมจึงรีบเดินเข้าไปช่วย เอ้า ลืมมารถเข็นมาเหรอฮะไม่เป็นไร ใช้ผมก่อนก็ได้ เดี๋ยวพวกผมนะหิ้วกันเองได้ ว่าแล้วผมก็จัดแจงปลดสายรัดกระเป๋าของผมออกแล้วก็ยกรถเข็นให้น้องใช้แทน แต่ตอนยกกระเป๋าของน้องขึ้นผูกกับสายรัดนั้น ผมเอง ก็อดบ่นออกมาไม่ได้เหมือนกันว่า จะเอาไปช่วยงานวัดที่บ้านหรือไงน้อง
อะไรนะคะพี่
เธอย้อนถามด้วยสีหน้าที่งงเกือบสุดขีด ผมก็เลยต้องรีบเฉลยอ้าวก็เธออยู่ในกระเป๋านี่ไง มันหนักเหลือเกินน่ะฮะ
ค่ะ หนัก แต่เกี่ยวอะไรกับงานวัดคะ
<laughs> หนักอย่างเงี้ย ก็ต้องเป็นหินแน่นอนนะ น้องซื้อหินจากที่นี่ไป ก็คงเอาไปทำเป็นลูกนิมิตให้เขาสร้างวัดใหม่ไม่ใช่เหรอฮะ
พี่
ไม่รู้ว่าเธอรับมุกผมทันหรือเปล่าแต่หน้าเธอเริ่มเปลี่ยนแล้ว หน้าเริ่มแดงซ่าน เหมือนลูกละมุดย้อมสีขึ้นมาเรื่อยๆ ผมก็เลยต้องรีบหัวเราะและส่งรถให้เธอเข็นไปก่อน และพอพี่ดมเดินเข้ามาถึง ผมก็รีบสั่งทันที ตามสัญญานะพี่ดม จะเข็นจะยกจะแบกยังไงก็ได้แต่พี่ต้องยกกระเป๋าใบใหญ่ให้ผมเฮ้ยยกสิไม่เบี้ยวหรอก รถเข็นมันเข็นสองใบไม่ไหวอยู่แล้วอะฮะ แต่คุณช่วยหิ้วใบเล็กให้ผมหน่อยได้มะเฮ้ยได้สบายมาก แล้วผมก็หิ้วกระเป๋าใบเล็กสองใบ เดินไปยังจุดหมายอย่างเบาหวิวและสบายมือ ส่วนพี่โดมนั้นทั้งเข็นทั้งหิ้วกระเป๋าใบใหญ่สองใบตามหลังผมมาอย่างสุดจะรีบเร่ง และแสนจะทุลักทุเลตลอดทางอันยาวไกลจนหลังแทบแอ่น และเมื่อทำงานกันจนมาถึงครึ่งทาง เราก็แวะเพื่อรับส่งผู้โดยสารพร้อมกับเติมน้ำมัน ผมก็ว่างพอจะคาดคั้นให้พี่ดมเล่าเหตุผลบ้าๆให้ฟังจนได้ เอาละพี่ดม ว่างแล้วนี่ อีกนาน กว่าผู้โดยสารใหม่จะมาขึ้นเครื่องไหน ลองบอกมาสิว่าทำไมถึงไม่ยอมช่วยน้องเขาเมื่อตอนกระเป๋าเขาล้อหักฮะ มันก็ไม่มีอะไรมากหรอก <laughs> ไม่มีอะไรก็บอกมาสิ บอกไปคุณก็ไม่ตื่นเต้นหรอก เรื่องมันธรรมดา ธรรมดาแค่ไหนก็เล่ามา ผมว่ามันก็ไม่สนุกหรอก จะเล่าไม่เล่าเนี่ยแก่แล้วยังมาทำกระล่อนอีกเหรอเนี่ยฮะ จะกลายเป็นคนไม่มีสัจจะหรือไง เออ เล่าก็เล่า อย่าเพิ่งเดาสินี่ ที่ผมไม่อยากช่วยน้องเขาเนี่ยก็เหมือนกับที่ผมไม่ค่อยอยากช่วยพวกแอร์รุ่นน้องๆทุกคนนั่นแหละ คือเดี๋ยวเขาจะหาว่าผมนั้นไปจีบเขาต่างหาก บ้า เหตุผลแค่นี้เองเหรอ ไม่น่าจะเป็นไปได้นะที่ผมไปช่วยเขาทำไมไม่เห็นต้องกลัวเลยว่าเขาจะหาว่าผมไปจีบเขาอะฮะ ก็ไม่รู้สิแต่ผมได้เคยโดนมาแล้ว ก็เลยไม่อยากจะยุ่งอีก ผมคาดคั้นต่อและพี่ดมก็ต้องยอมเล่าเรื่องให้ผมฟังโดยละเอียด เรื่องของแกเป็นเรื่องที่ออกจากธรรมดาจริงๆสำหรับพวกผมที่ค่อนข้างทะลึ่งและตัณหาจัด แต่มันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่สะท้อนนิสัยหรือสันดานอันแท้จริงของพี่ดมออกมาให้ผมเห็นอย่างชัดเจน เรื่องเกิดขึ้นก่อนที่แกจะสนิทกับผม มีแอร์รุ่นน้องคนหนึ่งบินไป flight เดียวกับแกนี่แหละ แล้วก็เกิดมีปัญหาอย่างมาก ปัญหาของเธอก็คือเธอไม่สามารถจะเข้าได้กับแอร์ทุกๆคน ที่ทำงานร่วม flight ไปด้วยกันได้เลย แอร์รุ่นพี่ต่างก็พากันเหม็นขี้หน้าและแอร์รุ่นเดียวกันก็พร้อมใจเกลียดเธอกันทั่วหน้าด้วย เธอถูก anti และบอยคอตตั้งแต่บินออกจากกรุงเทพ ไม่มีแอร์คนอื่นมองหน้าหรือพูดกับเธอเลย เธอทำงานอย่างเงียบเหงาเปล่าเปลี่ยวและพอได้อยู่ในครัวกับพี่ดมแค่สองคน เธอก็ร้องไห้ออกมา อย่างน่าสงสารน่ะ พี่ดมของเราก็ต้องใจอ่อนและก็ช่วยปลอบใจสิครับ flight นั้นพอไปถึงปลายทางพี่ดมก็เลยต้องคอยช่วยเหลือดูแลน้องคนนั้นไม่ให้เงียบเศร้าเหงาทรวง ซึ่งก็เหมือนกับแกล้งหรือบังเอิญก็ไม่ทราบนะ น้องน่ารักดันไม่สบาย และช่วยตัวเองอะไรไม่ได้เลยแม้แต่จะหาข้าวกิน flight นั้นแทบทั้ง flight พี่ดมก็เลยจำเป็นต้องคอยดูแลเธอแทบตลอดเวลา เพราะไปขอร้องเพื่อนแอร์คนอื่นยังไงยังไงก็ไม่มีใครว่าง ขากลับกรุงเทพพี่ดมจำได้ว่าเธอสดชื่นแจ่มใสขึ้นมากก็เลยดีใจได้ช่วยให้น้องสบายใจได้ พอลงจาก flight ก็ยังมีการแลกเบอร์โทรศัพท์กันอีก หลังจากนั้นพี่ดมก็ยุ่งอยู่กับธุระทางบ้าน จนลืมเธอซะสนิทเลย กระทั่งอีก2 flight ต่อมา มีการเปลี่ยนลูกเรือที่โรม ขณะที่พี่ดมกำลังจะเดินออกจากเครื่อง น้องแอร์คนนี้ก็เดินสวนเข้ามา คราวนี้เธอไม่ได้มาเหงาๆเพียงคนเดียว แต่เดินติด purser รุ่นใหม่ ที่เป็นเพื่อนรุ่นเดียวกับพี่ดมเองแนบแน่นมาด้วย พี่ดมมองเห็นแล้วก็แปลกใจนิดๆแต่เพื่อนชมและคู่ชิดนี้ กลับเดินมาขวางทางเอาไว้ purser สะกิดพี่ดมให้เดินไปด้านหลังและพูดกับแกด้วยเสียงไม่พอใจว่า ทีหน้าทีหลังจะจีบใคร ก็ดูตาม้าตาเรือหน่อยนะดม อิ๋วนี่ก็เป็นแฟนกูนะ อย่าได้ว่าเป็นรุ่นน้องแล้วจะหลอกได้ไหม พี่ดมรู้สึกเลือดขึ้นหน้าและโต้ไปทันทีว่า กูไม่สนหรอกว่าจะเป็นแฟนใคร และกูก็ไม่เคยคิดจะจีบรุ่นน้องคนไหนด้วย purser คนนั้นยิ้มเครียดและกวักมือเรียกน้องอิ๋วเธอเดินมาหาอย่างองอาจพอมาถึง เขาก็ถามว่า อิ๋ว บอกหน่อยสิว่า flight โคเป็น เมื่อเดือนที่แล้วเนี่ย ใครคอยตามตื้ออิ๋ว ฮะ
ก็พี่คนนี้แหละ ทีแรกอิ๋วเห็นว่าเป็นเพื่อนกับพี่เอ็กซ์ก็เลยไม่คิดอะไร แต่มากๆเข้ามันก็น่าเกลียด อิ๋วไม่รู้จะหลบยังไง พี่เขามาดักที่หน้าห้องทุกวันเลย
พี่ดมอ้าปากค้างความโกรธจนกลายเป็นความสับสน ที่ตนไม่เคยคาดคิดมาก่อน แกกะจะชกเพื่อน purser ให้สักเปรี้ยง แต่พอได้ยินแม่น้องแอร์พูดออกมาแล้ว ก็เกิดเปลี่ยนใจวูบอยากทำร้ายผู้หญิงบ้าง แต่เท่าที่คนอย่างพี่ดม จะทำออกมาได้ตอนนั้นก็มีแค่เม้มปากแน่น ระงับอารมณ์ตัวเอง มองหน้าเพื่อน purser และพูดออกไปแค่ว่า ขอโทษอะ กูเป็นโง่เอง ที่มองคนผิดไป แล้วก็รีบเดินออกมา โดยที่ใจนั้น แวบไปคิดจำคำแอร์คนหนึ่งที่ตอบปฏิเสธแกตอนขอให้ไปช่วยดูน้องอิ๋วได้ว่า
พี่อย่าไปห่วงเขาเลย เขาไม่เด็กแล้วก็ไม่อ่อนแออย่างที่พี่คิดหรอก พี่ห่วงตัวเองจะดีกว่า ถ้าเขาไม่เก่งจริง เขาคงไม่ทำให้พวกหนูดูใจร้ายได้ทุกคนหรอก
อ๋อ ก็เลยเข็ดผู้หญิงตั้งแต่นั้นมาเหรอ ผมโล่งอกแล้วก็รีบแหย่พี่ดมต่อไปได้ ก็ไม่ใช่ว่าเข็ดนะแต่ไม่อยากยุ่งไม่อยากมีเรื่องว่ะ แล้วไฟล์นั้นพี่ดม ได้ยุ่งกับเขาหรือเปล่าอ่ะเฮ้ยแรง นี่คุณเห็นผมเป็นคนยังไงเนี่ยเอ้า ก็เห็นเป็นผู้ชายนะสิแหมผู้หญิงไม่ให้ท่าสักขนาดนั้นแล้วจะดีจะเลวก็ต้องลองเครื่องกันหน่อยแหละจริงไหมบ้า พูดบ้าบ้า นี่ผมไม่เคยคิดอะไรกับรุ่นน้องอย่างนี้เลยนะ งั้น กับรุ่นพี่เอ้า รุ่นพี่ก็ไม่เคย เขาเห็นผมเป็นเด็ก น่ารักน่าเอ็นดู งั้นรุ่นเดียวกันเอ้าเอ้ยไม่มีไม่มีไม่มีโว้ยถ้ามีเนี่ยผมจะแต่งงานกับเขาแล้วก็มีลูกไปแล้วนะ ผมไม่ใช่พวกกะล่อนหรือว่าไฟอย่างพวกคุณนี่ ผมอยากทำงานนี้ต่อไปอีกนานๆ ทำไมต้องอยากทำนานๆแล้วงั้นทำไมไม่สอบ purser จะให้ตอบอันไหนก่อนดี อันไหนก่อนก็ได้ คุณดูไปแล้ว ทำไมผมถึงชอบคุณ ฮะนี่จะมาหาเสียงกับพี่ดมฮะ กับเพื่อนสนิทอย่างไอ้เติร์กเนี่ย ผมยังเคยบอกมาเลยว่า ถ้าผมเป็นผู้หญิงผมจะจีบคุณเป็นแฟนให้ได้นะเฮ้ย อย่ามาเล่นบ้าๆกับผมนะพี่ดม <laughs> ผมไม่ได้เป็นเกย์หรอก พวกเรามีเป็นเกย์เยอะพออยู่แล้ว นี่เอาแต่เนื้อได้ไหมน้ำไม่เอาพี่ ก็ได้คุณมันสูงรูปหล่อจบปริญญาตรี มีความรู้ทางศิลปะ มีสัมมาคารวะมีเมตตาและมีทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมฝันจะมีตั้งแต่เด็กแล้วแต่ผมไม่เคยมีเลยเดี๋ยว มากไปแล้วพี่ดม มันเกี่ยวอะไรกับเรื่องที่เราคุยกันอยู่เนี่ย พวกสจ๊วตที่จบปริญญาตรีก็จะมีออกเยอะแยะไป บางคนเสือกจบโทมาด้วยนะ บ้านกับรถผมก็ยังไม่มี ตอนนี้ก็อยู่ตึกแถวที่น้องช่วยกันออกเงินเซ้งให้ แล้วก็ยังนั่งแท็กซี่กับหอรถเมล์อยู่เลย สร้อยแหวนแพงๆผมก็ไม่มี มีแต่นาฬิกาเรือนละพันเอาไว้ดูเวลา แล้วก็ รู้แล้วรู้แล้ว นี่ก็เรื่องเดียวกันกับผมที่กำลังพูดให้คุณฟังอยู่เหมือนกัน ผมชักไม่ค่อยมีอารมณ์ตลก แต่ตัวพี่ดมเนี่ยกลับยิ้มแย้มแจ่มใส และกลับมาเป็นคนใจเย็นเหมือนเดิมแกกระแอมคล้ายๆจะสอนนักเรียนแล้วก็มองตาผม <coughs> ฟังผมหน่อยนะ อย่าเพิ่งขัด ผมรู้ว่าฐานะทางบ้านคุณไม่ใช่คนร่ำรวย แต่ทางบ้านของผมนะจนมากเลยแหละ พ่อของผมวิ่งรถสองแถวอยู่เมืองชล แล้วก็ติดการพนันจนตายไปตั้งแต่ผมยังเล็กๆอยู่เลย แม่ของผมเขาขายข้าวแกงเลี้ยงผมกับน้องชาย และส่งเสียผม จนเรียนจบม.8 ที่นั่น พอจบผมก็รีบหางานทำทันที ทำอยู่ 2-3 อย่างจนโชคดี ได้ไปทำงานที่โรงแรมชั้นหนึ่งพัทยา ผมอดทนและขยันทุกอย่างจนได้เลื่อนตำแหน่ง มาทำที่ฟรอนต์ และพอรู้ข่าวว่าก็มีการรับสมัครสจ๊วตสายการบินผมก็ลางานมาสมัครทันที ผมสอบอยู่2 ครั้งนะถึงจะได้แรง ครั้งแรกนะสอบตกเพราะภาษาอังกฤษไม่ดีพอ ผมต้องกลับมาฟิตเรียนอีก2 ปี จึงมีการเปิดรับสมัครอีก แล้วก็โชคดีสอบได้ นี่ผมก็บินมาได้8 ปีแล้วผ่อนบ้านกำลังจะหมด แล้วรถก็จะหมดปีนี้ น้องผมจะจบปริญญาตรีปีหน้า ซึ่งก็คงจะหมดภาระผมอีกอย่างหนึ่ง เวลานี้ผมรับแม่มาอยู่ด้วย ทีแรกแกก็ไม่ยอมมา ยืนยันจะขายข้าวแกงที่ท่ารถต่อไป แต่พอสุขภาพเริ่มไม่ดีและหมอห้ามทำงานหนักก็เลยยอม นี่พอเดินเหินได้สบายก็บ่นว่า อยากจะทำข้าวแกงขายหน้าหมู่บ้านอีกแล้ว ที่ผมบอกคุณว่าอย่าทำงานที่นี่นานๆ ก็เพราะผมมันมีความรู้ความสามารถน้อย จบแค่ม.8 แล้วก็ทำเป็นแค่เสิร์ฟอาหารอย่างเดียว ผมจะออกไปหางานอื่นอะไรทำได้ อย่างเก่งก็คือกลับไปทำงานโรงแรมอีก ซึ่งเงินเดือนก็ จะได้แค่ 5,000 6,000 แล้วผมจะเอาปัญญาที่ไหนมาผ่อนบ้านต่อล่ะ แล้วจะเผื่อแม่เกิดไม่สบายต้องเข้าโรงพยาบาลอีก ผมนี่ต้องไปปล้นธนาคารเหรอ เพราะเข้าโรงพยาบาลเอกชน เวลานี้แต่ละทีนะมันก็เป็นหมื่นเข้าไปแล้ว คุณไม่รวยแต่คุณก็ยังมีญาติพี่น้องที่พอจะพึ่งพาอาศัยกันได้ ส่วนผมมีแต่หนี้สินที่พ่อสร้างเอาไว้ทั้งนั้น ชีวิตของคนเรามันแสนสั้น แต่ชีวิตพวกสจ๊วตกับแอร์นี่มันสั้นยิ่งกว่านั้นอีก มันเหมือนกับเป็นชีวิตที่ไปยืมเข้ามาจริงๆเดี๋ยวพี่ดมหยุดก่อน ผมไม่เข้าใจตรงนี้นะ อธิบายให้ฟังหน่อยได้ไหม แกยิ้มใจเย็น และพยายามพูดให้ช้าลง นี่แหละแรง ตรงนี้แหละที่ผมอยากจะเตือนคุณด้วยนะ คุณจำได้ไหม เมื่อหลายปีก่อนตอนที่เราสนิทกันใหม่ๆเนี่ย ผมเคยบอกให้คุณรีบผ่อนบ้านผ่อนรถซะก่อนสิ่งอื่นเลย แต่คุณกลับตอบว่าประสบการณ์และโอกาสในชีวิตมันสำคัญกว่า มันจะมาเพียงครั้งเดียวในชีวิต และหากปล่อยเลย มันก็จะไปลับไม่กลับมาอีก คุณก็เลยกินเที่ยวและใช้ชีวิตจนคุ้ม แต่กลับไม่มีเงินเก็บเลย คนภายนอกเขาจะมองดูว่าอาชีพสจ๊วตและแอร์อย่างเราเนี่ย เป็นอาชีพที่ร่ำรวยหรูหราแต่งตัวทันสมัยและใช้ชีวิตท่องเที่ยวอยู่แต่เมืองนอกแต่เขาไม่รู้หรอกว่า หากใครมีอันเป็นไปต้องถูกออกจากงานบนเครื่องบิน และลงเดินมาหางานทำข้างนอกพวกเราจะโง่เง่าและเซ่อซื่อบื้อแทบทำอะไรไม่เป็นเลย ความรู้ต่างๆที่มีติดตัว เวลาบินเลยสัก 4-5 ปีขึ้นไปนี่ มันจะละลายหายไปกับอากาศหมด ที่ต้องออกไปแต่ละคน กว่าจะปรับตัวให้เข้ากับชีวิตคนธรรมดาได้ก็หลายปี และถ้าต้องดิ้นรนหางานใหม่ด้วยตัวเองแล้วแทบจะอดตายเลยนะคุณ อาชีพนี้มันจะไม่มีหลักประกันอะไรให้ตัวคุณเลย สัญญากันมีแค่ปีต่อปี พอแก่ตัวเขาก็โละออก มันจึงหรูหราล่องลอยเหมือนอาชีพจอมปลอม เวลาของมันนั้นแสนสั้นเหมือนกับยืมเข้ามา พอทวงคืนเมื่อไหร่ คุณก็ จะตกแอกกลายเป็นไอ้โง่หรืออีเซอร์เมื่อนั้น พอถึงวันนั้นมองกลับมาที่เครื่องแบบของสจวตกับแอร์คุณก็จะมองเห็นเองว่ามันจอมปลอมและหลอกลวงเพียงใด เวลาที่ผมเห็นสจวตกับแอร์ใหม่กำลังหยิ่งผยองคึกคัก เหมือนกับที่ผมได้เห็นคุณเที่ยวอยู่อย่างบ้าเลือด ผมจึงอดสมเพช และอดเป็นห่วงไม่ได้ ว่าไงแรง ยังไม่สายเกินไปนะ นี่รีบผ่อนบ้านก่อนเถอะ อ้าว วกมาเรื่องนี้อีกแล้ว คงจะสายไปแล้วละพี่ดม ผมกะจะไปทำงานที่บ้านพักคนชรา ถ้าเขาไล่ผมออกไปจากที่นี่นะ ทำจนแก่และตายที่นั่นเลย แล้วทำไมพี่ไม่สอบ purser เคยสอบแล้วหนหนึ่งสอบตกก็เลยเข็ด เขาบอกว่าบุคลิกไม่ค่อยดีไม่เหมาะที่จะเป็นผู้นำ ก็เลยไม่กล้าไปสอบอีก กลัวตกแล้วจะอายเขา แล้วคุณอะทำไมไม่สอบ ผมว่าคุณต้องได้แน่นอนนะแรง เอ๊ะ ก็คงจะเป็นเพราะว่าผมน่ะ คิดคล้ายๆกับที่พี่ดมเพิ่งเทศไปมามั้ง ผมไม่เคยคิดจะยึดอาชีพนี้อยู่ตลอดไปหรอก ผมกะว่าจะบินสัก10 ปีแล้วก็จะลาออก ออกไปทำอะไร เขียนหนังสือ พี่ดมมองหน้าผมนิ่งอยู่นาน แล้วจึงพูดต่อโดยไม่มีรอยยิ้ม คุณเก่งจริงๆแล้ว ผมเชื่อว่าคุณทำได้ แต่ผมห่วงว่าคุณจะอยู่ลำบาก อย่างคุณเนี่ยต้องไปอยู่อเมริกาหรือยุโรปรับรองว่าคุณรวยแน่ๆแต่เมืองไทยเราคุณที่ทำอย่างอื่นด้วยไม่ดีกว่าล่ะ คุณก็ถ่ายรูปเก่งเหมือนกันนี่ แต่ทำไมไม่ ทำโฆษณาล่ะ ไม่รู้สิพี่ดมผมตั้งใจมาตั้งแต่เป็นเด็กแล้วนะ มันเป็นความรักอะแล้วมันก็คล้ายกับเป็นคำสาปที่ผมถูกสั่งมาตั้งแต่ชาติก่อน ผมขอบคุณพี่ดมที่รักและเป็นห่วงผม แต่ผมมันเป็นคนไม่รักดีนะ พี่อย่ามาเอานิยมนิยายจากผมเลย ไม่เอาได้ไง แล้วคุณบอกว่าจะเป็นนักเขียนนี่ อะไรนะ อ๋อ ยวนแต่เป็นเล่นคำ งั้นผมเขียนแต่เรื่องสั้นกับเรื่องทะลึ่งก็ได้ <laughs> แต่ยังไงยังไงเนี่ย ผมก็ยังอิจฉาคุณอยู่นะแรง เอาอีกแล้วมาแปลกๆอีกแล้ว รู้งี้ไม่ถามแต่แรกดีกว่านะ อิจฉาผมเรื่องอะไรอ่ะ จะเอารถกลับบ้านมาแลกกับกล้อง นั่นเป็นเสียงผมเหรอ เปล่า ผมอิจฉาในความเป็นคุณนะสิ ในความไม่รักดีของคุณไง เพราะหากคุณเป็นคนรักดีเหมือนผมแล้ว คุณก็คงจะมองไม่เห็นความสวยงามของศิลปะและชีวิตหรอก คุณคงไม่ชวนผมไปดูหนังดูละคร คุณคงจะไม่พาผมไปดูภาพวาด รูปปั้นในพิพิธภัณฑ์และอธิบายผมฟังจนเข้าใจ และคุณก็คงจะไม่สามารถเขียนเป็นเรื่องบรรยายให้คนอ่าน ที่เขาไม่มีโอกาสเช่นนี้เข้าใจจนประทับใจได้ คุณเป็นคนอย่างนี้แหละ มันถูกต้องสวยงามดีแล้วแรง ผมจะได้ชอบคุณ แล้วก็ขอยืนยันอีกครั้งว่า ยังอิจฉาคุณอยู่ตลอดเวลาด้วย
กบินไปไกลจนลับตา สุดขอบฟ้าเรามาร่วมบิน ทั่วทิศทางข้ามเมฆเมฆิน เที่ยวโผบินโบยบินเบิกบานเราลูกเรือทุกเชื้อชาติชน เราทุกคนพร้อมบริการ ต่างภาษาศาสนาเผ่าพันธุ์ สนุกกับงานบนสายการบินไทย
เราได้ประสบการณ์
ผู้โดยสารได้ความอุ่นใจ
เราสุขสนุกเหลือเฟือ
เราลูกเรือสุขใจปลอดภัย วิสัยทัศน์พัฒนาก้าวไกล โลกทั้งใบได้ไปเห็นกัน เรื่องราวมีหลายปีผ่านมา เสวนาสนุกสนาน ขอขอบคุณผู้อุดหนุนทุกท่าน เรื่องราวเราขานบนสายการบินไทย
เราได้ประสบการณ์
ผู้โดยสารได้ความอุ่นใจ
เราสุขสนุกเหลือเฟือ
เราลูกเรือสุขใจปลอดภัย วิสัยทัศน์พัฒนาก้าวไกล โลกทั้งใบได้ไปเห็นกัน เรื่องราวมีหลายปีผ่านมา เสวนาสนุกสนาน ขอขอบคุณผู้อุดหนุนทุกท่าน เรื่องราวเราขานบนสายการบินไทย